สวัสดีค่ะ ทักทายยามเช้าๆค่ะ มาค่ะ เตรียมตัว ปานี่แหละเตรียมตัวไปทำงาน หาแนวกินฮองท้องนะคะ ฟิกฟิก อืม ต้มน้ำร้อนใส่กาแฟ กินกับของหวาน เบิ่งของหวานปาด้วยค่ะ เอาอันนี้ใส่ถ้วย ครีม ปาเห็นมันเป็นรูปสลัดนะคะ ใครที่อยู่นอร์เวย์เนาะ ไม่รู้ว่าผสมอะไรใส่ลงไปในนี้หรือเปล่า คันฝรั่งเพิ่นก็สิผสม อ่า อีหยังสักอย่าง ซีซันนิ่งเนาะค่ะ คล้ายๆประมาณพวกรสดีแล้วมีรสชาติบ่ ปาบ่แน่ใจ แต่ว่าปาต้องชิมอันนี้ก่อนว่ามันมีรสชาติไหม อืม มันเป็น เป็นคล้ายๆซาวครีมค่ะ เปรี้ยวๆ โยเกิร์ต เห็นไหมมันผักสลัดนะคะ ก็เลย หยิบมาไปกินกับผัก <laughs> ดูความสด ยังกระเด็นมากับสวน มาจากสวนตัวเอง อืม อืม กินแตงกับสิ่งนี้นะคะ กินลงไปคำแรก คิดว่ามันเปรี้ยวแตงหรือมันเปรี้ยว ซอส ทั้งหรือทั้งสองอย่าง แตงหวานอยู่ค่ะ อืม ไม่ได้ทำเองนะ ซื้อ สุดยอดมาก คนไทย มีอาชีพติดตัว มีฝีมือ การมีฝีมือนี่เป็นอาชีพ สร้างอาชีพ ทำอาหารทำกับข้าว เป็นนักร้องหนึ่ง เป็นนักแสดงโชว์ อ่า หมอนวดหนึ่ง อาชีพที่แบบว่า ติดอยู่ในตัวเรามา ไม่ไม่มีอุปกรณ์เสริมไม่มีอะไร คืออยู่ อยู่ที่ความสามารถ มีหอยแอปเปิลดองนะคะเนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดู โอ้ คลิปก่อน คลิปก่อนมีคนถามหาผักบ่ค่ะ คือบ่มีผัก บ่มีผักจั่งใดอ่อม อ่อมหมูสามชั้น ใส่มะระ ใส่ ผักอีฮุ่ม ใส่หยังอีกหน่อยอย่างหนึ่ง ผักกาดขาว ในน้ำยานาง salted apple นะ อืม แอปเปิลเปรี้ยว อืม เอาไว้ใกล้ของหวานได้ล่ะ โอ้ กินมะเขือเทศนี่จะจุกไหมเนี่ย ของจากธรรมชาติ ไม่ได้ปรุงอะไรเลย เขาปรุงมาตั้งแต่ <laughs> มันเป็นต้นแล้วนะคะเนาะ เปรี้ยวซาวครีม กินผักให้ย้อนหลังเด้อผู้ใดบ่เห็นกินผักในคลิปก่อน <laughs> คนกินออมผักใส่หมูอยู่ อืม ตีสามห้าสิบสอง ตีสามอีกเลยเด้อแม่ป้าเด้อ แม่ป้าชอบมาแซว ว่าป้ากินข้าวตีสามอีกแล้ว แม่นค่ะแม่น ป้าเตรียมตัวออกไปเฮ็ดงานนะคะ มีนัดเมื่อวานนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา เมื่อวาน ออกมาจากตึก ฟ้าไม่ใช่สีฟ้าแล้ว ฟ้าเปลี่ยนสี เฮ็ดงานหนักเลยค่ะ วันนี้ไม่ไหวแล้ว สาวไทยมาทำงานช่วยหน่อยนะ เขาชอบคนไทย อืม มันเป็นข้าวข้างล่าง มันเป็นสังขยาข้างบน ข้าวเหนียวสังขยา อันนี้ทำเอง อืม จะให้เบิ่งอันนี้ค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ปา ยังไม่ได้คิดลองนะ เพราะว่าดูเหมือนมันจะทำยาก แต่ว่าคนอื่นเขาก็ทำได้เนาะ ของแท้ได้ค่ะเนี่ย ว้าว กะทิสุกนี่เวลาไม่ต้องใส่ตู้เย็นมันก็อยู่ได้เนาะ มันไม่ไม่เสียง่าย อืม ขนมวัยเด็ก ขนมชั้นของแท้มันต้องลอกได้ ถ้าปาทำนะคะปาอาจจะเห็นแบบว่ามันมันอาจจะลอกบ่ได้ รสชาติมันจะอาจจะได้ แต่ว่ามันอาจจะลอกไม่ได้ แต่ว่ามันต้องเฮ็ดกะทิให้ได้เนาะค่ะ แต่ว่าปาก็บ่เคยเข้าไปดูสูตรเด้อค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกัน ว้าว มาเด้อค่ะสาวไทย ใครจะเอาแฟนมาอยู่ด้วย ใครจะ ชายไทยเนาะ ชายไทยอยู่ที่นี่ อยู่ที่ต่างประเทศ ถ้าเอาแฟนมาเขาก็อยากให้ทำงาน อะไรอะที่แบบว่าภาษาเนี่ย ภาษาเนี่ยมันจะค่อยๆมานะคะ แรกๆเนี่ยต้องทำงานทำงานอะไรก็ได้ก่อนที่มันได้เงินนะคะ งานที่ไม่ต้องใช้ภาษามาก อย่างเช่นอยู่หลังครัวหั่นผักทำความสะอาด เรียนภาษาไปด้วย อยู่ไปอยู่ไป เรียนภาษาเก่งแล้วเลือกเอาว่าจะทำงานอะไร ถ้ามีดีกรี ที่เรียนบัญชีมาอะไร ก็เทียบเท่าได้ ทำงาน ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขตัวหนังสืออะไรก็ได้ เป็นสาวออฟฟิศก็ได้ เลือกเอาค่ะ งานมีทุกสายที่เรา ที่เรามีติดตัวมาจากเมืองไทยก็ว่าได้ มีอาชีพเหมือนกัน เช่นเดียวกันทั่วโลก อยู่นี่หางานบ่ยากค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ <laughs> สำหรับปาคิดว่าต้องวิ่งหนีงานค่ะอายุหลายแล้วบ่ไหว ทำงานไม่ไหว ทำร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเยอะแล้ว รับเกินเนี่ย เกินไปเนาะมันก็อย่างว่าแหละเกิน เกินที่ร่างกายเราจะจะทำได้ เกินที่ พลังเรา จะทำไหว อืม เย็นยังไง ยี่สิบปลายปลายสามสิบเนี่ย มาต่างประเทศ ไม่ต้องห่วงเลยคนไทยในงาน บางที่กำกับเลยว่า ขอเอาคนไทย ไม่ได้ชมประเทศตัวเองนะแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆคนไทยค่อนข้างจะละเอียดในการทำงานนะคะ รุ่นใหญ่ก็จะเกาหน่อย ทำงานแบบมืออาชีพทำงานแบบ ทำงานแบบยังไงล่ะ ง่ายๆชิวๆ รู้งานแล้วเป็นงานแล้วมันก็จะแบบว่า ทำงานแบบผ่อนคลายทำงานเล่นๆได้เงินเดือน แล้ววันนี้จะกินตอนไหนอะ ตั้งแต่ดอกไม้นะคะยังกินยังกินหมดบ่พอหน่วยชิมนิดชิมหน่อยเวลาเอาไปให้เพื่อนนะ ปาดกินด้วยกัน แล้วก็ชิม ปากินให้เบิ่งบ่ได้นะคะปาบ่ค่อยบ่ค่อยมักของของเปรี้ยวของดองอิหยังปานใด แล้วจะเอามาทำไมใช่ไหม เนี่ยสิเอาขึ้นมาเฮ็ดหยังเนี่ย อืมจักหน่อยก็ได้ กินดองไว้แอปเปิลกับกาแฟป่ะค่ะ เอ้า ไอ้ยะ ลืมดูนาฬิกา อืม อืม ความเค็มเข้า ผสมกับความเปรี้ยวของแอปเปิล อืม ให้คนมักกินเปรี้ยวได้เนาะ เศร้าอะ อันนี้ ไปเห็นมันว่างอยู่ใน อืมที่ขายนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะขัดซะ กล่องใน ในพลาสติกนะ แล้วที่นี้ มันหลาย มันหลายเป็นตาสะอ่อนโอ้หนามันเนาะฤดูมันเนาะ ซื้อมากินจังหน่อยปกติก็ บ่บ่ได้บ่ได้กินหรอกค่ะปกติบ่ได้กิน เคยซื้อกินครั้งหนึ่งมันไม่ใช่รสชาติอะไรที่ตัวเองชอบนะแต่ว่าปะเอา ซื้อมากินวิตามินมันซื่อ แต่มันหวาน วิตามินซีไม่เหลือแล้วมันหวาน หัวจุกมันค่ะ เอาหัวจุกมันออก แต่มันก็กินได้อะ เขากินแบบปอกเปลือกป่ะคะเนี่ย อืม มีสิ่งหนึ่ง ละมุดไปอยู่ไหน ละมุดละมุน ละมุนแซ่บหวาน จากอินเดียนะคะ ไปซื้อมาเมื่อก่อน อร่อยมาก ราคาไม่ค่อยแพง อยากกินอันนี้อีกสักชิ้นแต่ว่าเอาไว้มันเยอะแล้วแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะป้ามาหาหมูกินเท่านี้เนาะค่ะเนาะก่อนไปเฮ็ดงาน ทำคลิปวันละนิดวันนี้ป้าตื่นตีสอง พยายามนอนให้หลับอยู่ ทำงานก็เมื่อยก็ เหนื่อยมากนะคะแต่ว่านอนได้เท่านั้น คิดว่าร่างกายมันเพลียแล้วคิดว่าจะนอนสงสัยนอนจนถึงนาฬิกาปลุกนะแต่ไม่ใช่เลยตื่นก่อนเวลาตั้งเป็นชั่วโมงครึ่งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบายค่ะ